ทำอย่างไรให้มีพลังในตัวเอง อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการที่ไปหาบุคคลค่ะที่เขามีความสามารถในการที่ให้พลังในการที่คุณค่ะจะมีชีวิตแบบไหนอาทิเช่น ถ้าคุณเป็นนักกีฬา คือคุณก็ต้องมีไอดอลของตัวของคุณเอง และเมื่อคุณมีไอดอลของคุณ คุณก็อยากจะที่จะเชื่อเขา เพราะว่าคุณก็อยากที่จะเป็นนักเพาะกล้ามเหมือนกับไอดอลของคุณ แล้ววันนี้นะคะที่จะช่วยให้คุณหามีชีวิตที่ดีขึ้น อันดับแรกเลยก็คือการตั้งเป้าหมาย การที่จะทำตรงนี้ได้ค่ะ ลองไปหาบุคคลนะคะ ที่เขามีการประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ก่อนนะ เพราะมันจะทำให้คุณค่ะเป็นคีย์ลัดคือว่าเวลาเรียนรู้กับคนสำเร็จก็คือมันจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขามีการย่นย่ออย่างไร แล้วก็มีเทคนิคในการถ่ายทอดอย่างไร แล้วคุณนะคะเดินตามบุคคลนะคะที่เขาประสบความสำเร็จด้วยการตั้งเป้าหมายตามคนสำเร็จ แล้วก็ในระหว่างปีก็จะต้องมีการแบบไปหาแรงบันดาลใจ แล้วก็เรียนรู้จากคนสำเร็จค่ะ แล้วก็การที่คนประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะเป็นคนที่พูดจริงทำจริง แล้วก็จะมีหลักการคิดง่าย ๆ ให้คุณนะคะได้เห็นภาพของการคิดเช่นนะคะ เช่นอะไรที่ควบคุมได้อะไรที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็จะมีวิธีการที่มันแบบว่า เป็นอะไรที่เรียบง่ายนะ จริง ๆ ความสำเร็จคือเรียบง่าย มันจะต้องตัดแบบอะไรบางอย่างออกไป แล้วก็เพื่อจะเห็นบางอย่างค่ะ แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือวิธีการเมื่อคุณตั้งเช่นเป้าหมายเป็นแบบอยากจะมีเงินล้าน อยากจะค้าขายดี อยากจะมีผู้ติดตามนะคะ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ หรือว่าอยากจะมีแฟนหล่อ หรือว่าอยากจะมีแฟนเป็นนางงามแบบนี้ค่ะ ก็คือการที่คุณจะหาวิธีการอย่างไรที่จะให้สอดคล้องกับเป้าหมายอาทิเช่น เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว เช่นคุณอยากที่จะมีเป้าหมายมีเงินล้าน แล้วคุณค่ะได้มีการวางแผนจัดสรรด้านการเงินอย่างไร หรือว่าเช่นคุณอยากจะมีแฟนหล่อแฟนสวย คุณทำอย่างไรที่จะให้คู่ควรกับได้แฟนเป็นคนหล่อคนสวยก็คือการที่คุณค่ะ เอ๊ะเขาคนสวยคนหล่อเขาเป็นแบบไหน คุณก็ต้องสามารถที่จะปรับจูนนะคะ หรือว่าไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมไหมไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมไหมหรือว่าต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเพิ่ม เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายค่ะ 3 คือความมั่นใจในตนเอง อันดับแรกเลยตอนแรกอะค่ะ มันก็จะไม่มีความมั่นใจ เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่มีความมั่นใจในตนเอง ก็จะมีคาถานะคะ ในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้คุณมีความมั่นใจตนเอง ก็คือการที่คุณจะต้องชมตัวเองค่ะ ด้วยการที่ตื่นเช้ามา หรือว่าก่อนนอน หรือว่าตอนเย็นต้องมีการชมตัวเองค่ะว่าคุณน่ะเก่งที่สุดในโลกเลย ไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้ หรือว่าอันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ชาวระดับโลกเขาก็ให้แรงบันดาลใจในการชมตัวเองค่ะ เพื่อที่สามารถที่จะมีความมั่นใจตนเองได้ด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ2วิธีการก็คือทำอย่างไรให้แตกต่างและดีกว่า เช่น สิ่งที่คุณทำอยู่คืออะไรนะคะ เช่นคุณสอนคุณก็ต้องคิดแล้วว่าคุณจะสอนให้แตกต่างอย่างไรและดีกว่าอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการสอนหรือว่าคุณแบบเช่นมันก็จะเป็นไปตามวัยนะคะ เช่นคน อายุก่อน 20 เนาะเขาก็ต้องชอบอะไรคะเรื่องเกี่ยวความสัมพันธ์ ถ้าว่าวัยกลางคนก็จะชอบในเรื่องของการที่อยากที่จะสร้างอาชีพ ก็ต้องหาเทคนิคของการสร้างอาชีพ หรือว่าคนอายุเยอะๆเขาก็ต้องการที่จะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตรงนี้คือคุณค่ะสามารถที่จะ หาหัวข้ออะไรค่ะที่จะไปสอนให้เขารู้สึกสนุกสนาน แล้วมันจะทำให้ มันก็เหมือนกับเรียนไปด้วยกัน ตรงนี้คือเป็นการหลักการทำงานที่จะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็พอเมื่อคุณค่ะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ มันความสุขได้ก็คือการที่จะต้องเข้าใจผู้คนค่ะว่าผู้คนก็คือมีความสุขในลักษณะแบบของเขา เขากินเขาเที่ยวก็คือแบบว่าเขาก็ชอบแบบนั้นเขามีความสุขแบบนั้น แล้วตัวของคุณเองค่ะ จะมีความเชื่อมั่นอย่างไร ที่จะทำให้ทุกคนค่ะ ได้เกิดแรงบันดาลใจและประสบความสำเร็จจากการเพียงแค่ สรุปนะคะว่า 1. ตั้งเป้าหมาย 2. วิธีการจะทำอย่างไรให้ถึงเป้าหมายนะคะ 3. ก็คือการที่คุณจะต้องมีความมั่นใจตนเอง ตรงนี้ค่ะหลายๆคนเลยคือไม่มีความมั่นใจตนเอง ก็มันก็เริ่มต้นจากการที่ไม่มีความมั่นใจ แต่ถ้าคุณค่ะอยู่กับมันฝึกฝนกับมันบ่อยๆ